สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง คิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อและความศรัทธา อีกอย่างก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปเทคนิคและเคล็ดลับความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า ก่อนที่เราจะนอนหลับนั้น ในทุกๆวัน ให้เรานำน้ำใส่แก้วแบบนี้นะคะ เกือบเต็มแก้วแบบนี้นะคะนำไปตั้งไว้บนเตียงนอนบนหัวนอนของท่านนะคะ ให้ทำเป็นประจำก่อนนอนทุกๆวันค่ะ เป็นการถวายน้ำแด่เทวดาประจำตัวผู้รักษาตัวเรานะคะ ก่อนที่เราจะนำน้ำแก้วน้ำนั้น วางไว้บนหัวนอนหรือบนเตียงนอนของเรานั้น ให้เรายกน้ำแก้วนี้นะคะ ให้เรายกน้ำแก้วนี้ ขึ้นเหนือหัว แล้วท่องนะโมสามจบนะคะทำแบบนี้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วตามด้วย ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลของเราให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ ขอถวายน้ำแก้วนี้แด่เทวดาประจำตัว ผู้รักษาตัวของข้าพเจ้า พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโชคลาภวาสนาเงินทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แม้นมีหนี้ขอให้ได้ปลดหนี้ ขอให้มีปัญญาปราดเปรื่องปลดเปลื้องทุกๆอย่างทุกๆเรื่องด้วยเถิด สาธุ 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 แล้วเราก็วางแก้วน้ำนี้ไว้บนหัวนอนบนเตียงนอนได้เลยนะคะ ให้ห่างจากระยะที่เรานอนสักนิดค่ะ จะได้ไม่ต้องเอามือไปปัดโดนน้ำหกเรี่ยราดนะคะ น้ำในแก้วนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะคะ ห้ามเติมน้ำเข้าไปค่ะ ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกวันค่ะ ย้ำนะคะ ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะคะ และอีกอย่างผลประโยชน์ของการวางแก้วน้ำไว้บนหัวนอนหรือเตียงนอนนั้น จะทำให้อากาศเปลี่ยนจากการดึงความชื้นจากผิวหนังของเรา ไปดึงความชื้นจากน้ำในแก้วน้ำนั้นแทน ดังนั้นการตั้งแก้วน้ำไว้บนหัวนอนหรือเตียงนอนนั้น จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องผิวแห้งของเราได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้หรือเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากคิตตี้จัง Channel ได้นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับฟังรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของคิตตี้จัง Channel ที่ทำขึ้นมาในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ